สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Hippo Audio Outlet นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด เราเดินทางมากว่า แปดร้อย กิโลเมตรนะครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ดมาที่ ดินแดนที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยนั่นเองนะครับ และวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ Hippo Audio Outlet จะพาเพื่อนๆไปดูงานเครื่องเสียงนะครับ ที่พวกเราได้นำมาติดตั้งที่จังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าเราเอาชุดเครื่องเสียงแบบไหนมาให้พี่น้องชาวเชียงรายได้ใช้งานระบบเสียง เดี๋ยวตามไปดูกัน มันจะมีใช้ทั้งหมดข้างละสี่เส้น ซึ่งมันจะใช้โยงกันระหว่าง สองตู้แค่นั้นครับ สมมติว่าตู้ ใช่ตู้ที่ตู้ที่มันอยู่ใกล้กันเนี่ยจะจะพ่วงกันเอง ใบนี้มาหาใบนี้ แล้วก็ใบนี้มาหาใบนี้ครับ ตู้ล่างก็อย่างนี้ข้างกันก็มาหากัน ทีนี้วิธีใช้ก็ กดสวิตช์ power ของมันนะครับกดปุ๊บ แล้วรอสักแป๊บหนึ่งมันจะค่อยๆเปิด มันจะค่อยๆเปิดอุปกรณ์ให้โดยอัตโนมัตินะครับ เริ่มจากมิกเซอร์ ไมค์ลอย controller แล้วมันก็จะไล่เปิดแอมป์ให้หมด ไอความถี่ใหม่เนี่ยมันจะเป็นความถี่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ช่องสัญญาณมันจะลดน้อยลงตามตามกฎหมายนะครับ แล้วทีนี้มันจะมีปัญหา ในตอนที่เรามาใช้ร่วมกับคนอื่น เกิดมันมีความถี่ซ้อนกันหรือตรงกันเนี่ยมันก็อาจจะแทรกของเราได้ ถ้ามันมีเสียงหรือมีสัญญาณอะไรรบกวนในตัวมันเนี่ยมันจะมีเสียงดังออกมา เสียงดังที่ไม่ใช่เสียงของเราอาจจะเป็นเหมือนเสียงรบกวนเสียงอะไรพวกนี้ครับ ก็ถ้ามันมีการรบกวนก็ให้เราย้ายย้ายความถี่ ตัวนี้มันสามารถย้ายได้
อย่างดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อ แค่กิ๊กได้ไหมทำแทนแฟนเธอวันเดียวก็ยังดี ไปไปไปเฮ้ สวัสดีครับประดับทีมงานไทยรถแห่จากจังหวัดชัย
ครับและนั่นก็คือผลงานการติดตั้งนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับของบริษัท Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจในรายละเอียดสินค้าตัวไหนนะครับ ทักมาที่เพจ Hippo Audio Outlet ได้นะครับหรือว่าโทรมาถามได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับครั้งหน้าเราจะไปตะลุยงานเครื่องเสียงที่ไหนนะครับโปรดติดตามที่ Hippo Audio Outlet Channel นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ